สวัสดีค่ะโบนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Sakamoto Days ตอนที่ 18 ค่ะสำหรับ EP ที่แล้วเนาะกับเที่ยวบินมรณะ <laughs> ที่ก็แบบ เป็นเที่ยวบินตรงสู่ JCC แต่เขาบอกว่าการสอบมันเปลี่ยนไปทุกปีใช่ไหมแสดงว่าแบบบางทีแบบปีที่คุณซาคาโมโตะเข้าก็อาจจะแบบไม่ได้มีแบบนี้ก็ได้เนาะแต่โอเคการสอบครั้งนี้ก็ ด้วยแผนการนะที่จะแฝงตัวเข้าไปใน JCC เพื่อจะไป หาข้อมูลลับเกี่ยวกับสเลอ ก็จะให้ชินคือคุณซาคาโมโตะจะสอบได้ไหมหรือให้ชินสอบคนเดียววะ <laughs> นั่นแหละ แต่ก็บนเครื่องบินเนาะก็ปรากฏว่ามีการสอบแฝงอยู่ก็คือให้ผู้เข้าสอบทุกคนแย่งลูกกระสุนจากผู้คุมสอบมาให้ได้ ซึ่งอันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนเขาจะไม่ได้บอกนะว่าผู้คุมสอบมีคนลูกกระสุนมีกี่ลูกอะไรเงี้ยแต่เหมือนว่า ผู้คุมสอบแต่ละคนเท่าที่เห็นก็คือตอนนี้มี2คนคนละ3ลูก ซึ่ง3ลูกแรกก็คุณซาคาโมโตะได้ไปหมดแล้วแล้วก็อีก3ลูกก็คือ มาฟูยุ <laughs> เอาจริงๆมีตอนแรกที่เราเห็นนามสกุลเขาเราก็แอบรู้สึกคุ้นๆเหมือนกันไม่แน่เราก็แบบเอ๊ะ เซบะมันดูคุ้นๆแต่ขอบคุณมากมีคนคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเซบะมาฟูยุคือน้องของเซบะ ที่เขาใส่เสื้อคลุมล่องหนใช่ไหมเสื้อคลุมล่องหนฟังดูแฮร์รี่ เขาคือน้องใช่ไหมที่ปัจจุบันเขาไปขายเครปแล้ว <laughs> แสดงว่าพี่ชายที่ทำเขาติดหวัดก็คือเซบะเหรอแล้วคือแบบพอเรารู้ข้อมูลตรงนี้ที่เราก็แบบเอ้ยก็แอบแบบมันก็เจ๋งดีนะเพราะว่าชินเขาก็เคยสู้กับเซบะใช่ไหมเป็นคนจัดการเซบะด้วยซ้ำแล้วตอนนี้ก็แบบมาสู้กับคนน้อง <laughs> กำลังมาสู้กับคนน้องแต่เราคิดว่า มาเป็นเพื่อนกันดีกว่าไหม <laughs> ดูแล้วพอดูจากคนพี่แล้วเขาก็ดูไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วไหนๆก็แบบโอเคเป็นผู้สมัครเข้าเรียน JCC เหมือนกันก็ แม้ว่าชินจะมีใบอนุญาตแล้วก็ เรามาผูกมิตรกันเถอะ <laughs> แต่ก็ตอนท้ายเนาะก็จบไปที่ ชินกำลังจะแบบใช้พลังความจริงแล้วว่าเขาเริ่มใช้ไปแล้วนั่นแหละแต่ว่าเพิ่งเริ่มจับเวลาเนาะที่จะสู้กับมาฟูยุต่อก็ไม่รู้ว่าจะสู้กันจนเสร็จเลยไหมเพราะว่าคุณซาคาโมโตะมีลูกกระสุนแล้วไงแต่เราว่า ชินเขาอาจจะไม่อยากได้ลูกกระสุนที่คุณซาคาโมโตะได้มาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบมันไม่ได้ได้มาด้วยตัวเองอ่ะเพราะแบบเขาเองก็อยากจะแบบแข็งแกร่งขึ้นด้วยอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าแบบอ๋อคุณซาคาโมโตะช่วยเราอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องมาดู กันต่อเนาะแล้วก็ตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะคะโดยที่ตอนนี้สมาชิกจะมีสิทธิ์ได้รับชมคลิป reaction สืบคดีปริศนาหมอยาตลับโคมแดงได้ก่อนใคร 6-7 ตอนเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มจอยหรือที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องของเรารวมถึงสมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
俺14だけど21は普通におっさんでしょ。あ、最悪。
แล้วประเด็นคือตัวเองยิงเอง
マジ無理汚いんですけど。ハラスメントだろこんなん。
ยิงเองแล้วเลือดกระเด็นเอง
なんだマジ汚れるのやだ。
潔癖ゆとり野郎。
俺って綺麗好きだから。
แบบรองเท้านี่เจ๋งจริงแม่ง
仕込み巻き。
ใครเป็นคนประดิษฐ์ให้เนี่ย
悪いな。俺には早く追いつきたい人がいるんだ。
คานางุริ สมาชิกออเดอร์
少年、お前がすべきは謝罪ではなく自害だ。
このままじゃダメだ。坂本さん、今回のこの編入試験、手出し無用でお願いします。
なんでだ。
俺、坂本さんに頼らず自分の力を試してみたいんです。
いいけど落ちるなよ。
落ちませんよ。見ててください。
<laughs> อวยพร
必ずトップ合格してみせます。
ああ、なんだこいつ。今の完全に動き読まれたんすけど。まぐれか。まぐれだよな、どうせ。
どうした？早く来いよ。
เสียงเข้มเชียว <laughs>
マジであったんね。なんだこれ。
อุ้ย
どんだけ勘が良くても、勘じまいは関係ねえだろ。
แต่เขาก็รู้อยู่ดี
いい案だけどよ。丸聞こえだぜ。
<laughs> ว่านั่นคืออ่านอนาคตอ่านอนาคตก็ได้
そうぜ。はいはい、さっさと殺せよ、おっさん。
อ่านความคิดก็ได้ ไม่ค่าหรอก
たかが試験で殺すかよ。それにお前14 だっけ？
หมดเวลา เลือดเต็มเครื่องบิน
銃弾は渡してもらうぜ。ガキ殺す趣味はねえから。
เอาอันเดียวพอ หรือเขาต้องเอากี่อันนะอันเดียวก็พอไม่ใช่หรอ
のくせに大人げねえだろ。普通に考えてよ。
泣いてんの？
バカ、
<laughs> ก็ไม่ควรจะ
武器弁償しろよ、おっさん。
ไม่ควรจะมาตอบตั้งแต่แรกไหม
めんどくせえ。今のガキってみんなこんななのか？ 14でそんだけセンスありゃ十分だろ。
อืม
センス？まあそれはよく言われるけど。
อืม แต่ไม่เชื่อ
だからこれで落ちても外部試験でライセンス取りゃいいじゃねえか。
いや別にライセンス欲しいっていうか、
อ้าว มาทำไมเนี่ย
俺 JCC に行きたいだけだし。
โอ้ แค่อยากเข้าเรียนที่นี่เฉยๆ
オーダーになるには。
อืม
オーダー？お前なんで知って。
เฮ้ย ไอ้นี่
これぞハイエナ戦法。バカはして
มึงโดนคุณ Sakamoto อ๋อโดนชิน
あ
<laughs> โดนชินนี่แหละ
お前オーダーになりたいならあの世界に必要なのは圧倒的実力だけだ。
เขาเจอสมาชิกออเดอร์มาหลายคนแล้ว
絶対そっち側に。
あんた一体。
ほらよ。
เป็นคู่หูของอดีตสมาชิกออเดอร์
銃弾1個ありゃとりあえず一次通過できんだろ。
ใช้แค่นัดเดียว
じゃあな。
ちょっと待ってよ。
いいよ別に礼とか。
เปล่า
俺血ついてて汚いからそっちと交換して。
มันเลอะทุกอันละบ้าง
まずその性格直せよ。
いいじゃん、もともと俺が取ったやつだし。
ああもう。はい、これでいいかよ。
อ้าว <laughs> ก็ให้นัดใหม่ที่มันสะอาดก็ได้ไหม <laughs> ไม่ต้องให้สักนัด
まずい、もう随分経っちゃった。まだ銃弾ゼロ個、このままじゃ落ちちゃう。
お前、銃の扱いは誰に教わった？
อร่อย แต่หัวเลือดออกแล้ว
私銃下手で親戚の人に少し教わった
ไอ้จี้ดูคุณซาโมโต้เหรอไม่น่าใช่นะ
ちょっと貸して。
ปรับให้
撃つときは前傾の方が安定する。
โอ้
背中を丸めるように。しっかり片付けすると軌道がぶれにくくなる。
อืม
くそやりやがったな。
อ้าว
ハンドガードの手首は添えるだけ。
อะไรล่ะ <laughs> ที่ตัวเองยังยิงเขาเลย
すごいです。めっちゃわかりやすいです。
昔お前くらいの年のやつに教えたことがある。
อื ม
そういえばまだ名前。
俺はさ、太郎だ。
私はアキラです。よろしくです、太郎さん。
ん？今の銃声誰だ？いい腕だ。
โอ้ โอ้เขาแอบฟังอยู่ หาคนมีฝีมือ <laughs> จากด้วยการฟังเสียง นี่คานางุริเหรอ
お前らいい表情だ。
ซุปเปอร์ต้อง ถ่ายหลักฐานผู้เข้าสอบ
殺し屋試験、さらに刺激的にかつリアルに、観客の心を揺さぶるには
เอ๊ะ
ほんの少しの希望と。
ต้องสะกดตาผู้ชมด้วยเหรอ
ここだ。
ว้าย อืมทีเดียว
試験官のバイトに応募して大正解だった。いい絵が撮れそうだ。
โอ้ เป็นสมาชิกออเดอร์มารับจ็อบเป็นบุคคลสอบ โอ้ my god ว่างมาก โอ้ โอซารางิเขาไม่ชอบ <laughs> ว่านิสัยแบบนี้เหรอ ชอบถ่ายหนัง
生の皆様にお知らせです。参加者360名中、
เออ
戦闘不能297名。今しばらく快適な空の旅を。
どうですかね、今年の編入試験。
どうもこうもないよ、お前。試験官が半分もやられるなんて前代未聞だ。
ผู้คุมสอบมีกี่คนน่ะ
まあ、パイロットの俺たちには関係ないがな。
なあ、シンくんさ、なんで編入試験受けてんの？
เขานับยังไงอ่ะมีคน นับอยู่เหรอ
お前には関係ねえよ。
ความลับจับ
なあ、そう言わずに教えてくれよ、
เฮ้ย แอบถ่าย
若者がいる。
シンくん。お前ほん
本当にしつこいな。いいだろ別に。
ルーキーだろうか。彼らはなぜ若くして殺し屋の道
俺教えた。
を選んだのか。
お前が勝手に話しただけだろ。
เธอถ่ายสารคดีนักฆ่าเหรอ
ついてくんなって。
いいじゃん。器のちっせえおっさんだな。
เลิกว่าฉันแก่แล้วนี่ได้ไหม
なんだとこのガキ。
おい、もっとスムーズに。
โอ้ย
あ？
เอ้ยเขาไม่ได้มาเป็นนักแสดง
最初を揺らすな。カット。いい表情だ。
มีคนเขียนให้ด้วยใครน่ะ อ๋อ ให้กระสุนค่าเหนื่อยที่เขียนให้โอ้เลิศจัง
試験官。
ง่ายนะ
え、
ข้าวที่หน้า
あの人まさか映画監督の金栗。
โอ
ん？
้
俺を知ってるのか、
<laughs> เป็นผู้กำกับหนัง
少年。
マーダーフィルムの設立者で監督兼脚本兼カメラマン兼演出家。
โอ้นี่จริงจังเหรอเนี่ย
独特の撮影手法で殺し屋のリアルを鮮烈に描き出す作風は世界中に熱狂的なファンが多い。殺し屋映画のパイオニアって言われてる金栗だよ。
เออชินเป็นติ่ง
ちょー、唾飛ばすなよ、汚ねえな。
見ればわかるだろう。映画撮影だ。偶然ここに用があってな。
ใช่เหรอ
勝手に撮らないでよ、おっさん。
ธุระ บังเอิญมีธุระมาเป็นผู้คุมสอบ
カメラは気にしなくていい。ありのままのお前たちを撮りたい。
話聞けよ。
何が問題なの？
เข้าใจเลยว่าทำไมโอซารางิไม่ชอบ
せっかく俺の映画に出られるというのに。
เพราะโอซารางินิ่งตลอดเวลา ไม่ acting ค่ะ
さあ、もう行こうぜ、しんくん。
อ้าวไปด้วยกันซะงั้น
映画なんてくだんねえって。か映画って長えのに飛ばせねえし音でけえし、
ดีจ้ะ ข้ามได้สิท่านดูที่บ้าน
ネット動画見る方がよくね？気になる映画はあらすじググればいいじゃん。
お前な。
待て。
ああ。
映画を侮辱するやつは殺す。
มันพูดนั้นต้องตาย
早い。
เออ
だが動きが読めてりゃ。
จะหลบทันไหม
俺が見てるのはすでに決定された動きだぞ。なのになんでそれが変えられる。
ใครยิงอากิระหรือ
坂本さん。
เอาสกาโมโต
急に銃口ずらさないでくださいよ、太郎さん。
คือยิงขนาดนั้นแล้วก็คิดว่าน่าจะกูสกาโมโตะ
ですか。
จับอากิระยิง สคาโมโตะ
滑らかな体のシルエット、
อ้าวเขาจำได้ไหมเนี่ยจำไม่ได้เหรอ
ましては目の柔らかな雰囲気、玉のようないでたち。なんだあいつ。
変態な方でしょうか。
เออเขาไม่รู้จักเหรอแบบเฮ้ย
主演は君だ。
え？
映画は掴みが肝心だ。導入は派手にキャッチー。そうだな、そうしよう。これでいこう。
เขาได้ไปแล้วเอามาคืนได้ไง
さあ、クランクインだ。
ว้าย แล้วไปจับตอนไหนเนี่ย
何これ、バランス取りにく。
เอาเฮ้ย
あ、ごめん。
มันเหมือนตั้งใจนะ
思いのほか地味な絵だな。つまらん。 NG だ。これでは観客が席を立ってしまう。
โอ้โห ฮะ นี่ไม่ใช่กล้องแล้ว
殺し屋としよう。
อะไรเนี่ย
これが映画だ。
どうすんだこれ、全滅だぞ。誰の責任？
อืม ใครกันเนี่ยอ๋อหัวหน้าผู้คุมสอบ
俺？
私ら試験官はパラシュート用意しといてよかったっすね。
อ๋อ
だから
อะไรวะขี้โกง
変な映画監督入れるの反対だったんですよ。え、それって俺の責任ってこと？
大丈夫っすよ、宇佐美さん。いい案あるっす。これこのまま二次試験ってことにしましょう。
คือไม่ ถ้าทำแบบนี้มันตายกันยกเครื่อง
マトウさん天才。それで
受験生の諸君、通過条件は銃弾を一つ以上所持し、生きて無事地上にたどり着く。以上。
อื ม จะลงยังไง
そんなの聞いてないよ。俺試験官なのにパラシュートもないよ。
เขาอาจจะ
絶対予定通りじゃねえ。
ถือโอกาสกำจัดผู้คุมสอบไปด้วยนะ
うわー、今年はなんでこんなにイレギュラーなんだ。
呼吸に十分な酸素がある。そして航路から察するに、おそらく高さは2万フィート前後。落下までの平均時速およそ120マイル。
โอ้โห
残された時間は2分ってとこか。
海に飛び込んじまいがちだが、水は圧縮性は低い。
<laughs> ชินต้องมาดูแลตอนนี้อีกโอ้ย
これが本当の生死の狭間。究極のリアル。突然アクシデントに見舞われた主人公。
ก็มาสถานการณ์จริงนี่คะ
この危険をどう乗り切る。
<laughs> สูบลม
返してもらった。
โอ้
なかなか名脇役だな。
เขาตัวเอกอะชื่อเรื่องเลย
そんなやつより今は着陸方法を。
たとえこの場を乗り切っても銃弾を持っていないと失格になる。
一人だけその先を見てるんだ。
นิ่งมาก
大丈夫だ、シン。
อ้า
こんなこともあろうかと
เสื้อกันเปื้อน
を持ってきた。
おお、
นอกจากการกระสุนได้แล้วก็เป็นร่มชูชีพได้ด้วยใช่ไหม
それで俺たちもパラシュートを。
เงียบ ไอ้ what
太郎さん全く諦めてない。
<laughs> ไม่ลงเร็วกว่าเดิม เอาชินบินขนาดนี้ไปได้
この人見ると勇気が湧いてくる。私にできることは、洗濯、掃除。
เอามาประยุกต์เอา
家事なら得意なんだけど。
มาประยุกต์ใช้ได้ไหม
アキラー、悪い、これボタンつけて。
นี่ไง
もうまた。
アキラなら絶対いいお嫁さんになる。殺し屋にはなんなよ。
เพื่อนคุณสคาโมโตะ
皆さん、今すぐ服を脱いでください。説明してる時間はないんです。とにかく。
頼んだ。
乗った。
何すんの、寒いよ。
<laughs> เอ้ยเพื่อความอยู่รอดมันก็ว่ายอันนี้ถอดเยอะไป
裁縫はちょっと得意なんです。私。
โหแล้วมันเย็บได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ยิ่งกว่าถนัด
できました。
แล้วอีกคนนั้นมาด้วยทำไมเนี่ย
だいぶ速度は落ちたけど。
แม่งขโมยสปาเกตตี้คุณสคาโมโตะ
皆さん、ちゃんと端っこ持って。やった、助かった。けど、どうしよう。私は泳げません。
เวง ต้องมีคนลงไปช่วยแล้วคุณสคาโมโตะ
せっかく頑張ったのに。
โอ้โหทำไม แค่ขึ้นมาจากน้ำมันดูแบบเหมือนปล่อยพลัง
もう帰りたい。
死ぬかと思ったっすね。あの映画監督殺そうぜ。ああ、もうあいつの映画見ねえ。
บอยคอต โอ้ยอ้าวเอ๊ะแล้วเรือหนึ่งลูกเองเหรอ
それもらっちまえば。
あ、でも私のじゃ。
今度は紛れもなく自分の力で取った銃弾だ。
พาทุกคนลงจอดอย่าง ปลอดภัย
この縫い目、尋常じゃないほど精密な針さばき。この量をあの状況で、
เราเย็บได้อย่างรวดเร็ว
あの速さで、あの子は一体。
ต้องฆ่าคนด้วยการเย็บ
やば、飛行機落ちてる。
ให้ไปเจออีกคาชิมะ
これで生きてたらめっちゃモサじゃん。楽しみ。
เอ๊ะมีพวงกุญแจคุสคามาโต้ด้วยใครเนี่ย
ああ、最近肉まんしか食ってねえから、たまにはラーメンとか食いてえな。
อ้าว พี่สเกตหนีออกจากบ้าน
なんだその石。
เอาไปขาย <laughs> เพชร
本当に1000円で買ってくれんのか。
พี่สเกตเป็นขโมย
マジで普通の石だけど、なんか綺麗だから。
これでラーメン食えるな。
อยากกินซาลาเปาอีก
うん、お前が飯をおごってくれるなんて珍しいな。
うまい。
สุดท้ายก็กินซาลาเปา
やっぱみんなで食った方がうめえからよ。
สำหรับ EP นี้ก็ได้เจอกับคานางุริเอาจริงๆคือชื่อตอนก็บอกเลยคานางุริ สมาชิกออเดอร์เนาะคือแบบเข้าใจเลยว่าทำไมโอซารากิไม่ชอบเพราะแบบเขาดูแบบ ดูกำกับอะ <laughs> คือคนอื่นเขากำลังแบบอยู่ในสถานการณ์จริงนะตอนนั้นแต่ตัวเองก็แบบเฮ้ยสีหน้าแบบนั้นแหละดีต้องแบบนั้นสิแต่ในขณะที่โอซารางิเขาแบบนิ่งตลอดเวลาคือเราคาดว่า เขาคงแบบถ่ายอยู่ตลอดเวลาแล้วก็คงแบบ เหมือนไกด์ acting ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่โอซารางิเขาจะนิ่ง ท่าทางน่าจะแบบ แบบอาจจะโดนบ่นให้ทำท่านู้นท่านี้สีหน้าอย่างนู้นอย่างนี้ให้แสดงสีหน้าหน่อยอะไรอย่างนี้โอซารางิแบบก็เลยไม่ชอบคนนิสัยอย่างนี้ คือแบบเป็นคนละแนว แต่ประเด็นคือ <laughs> เอาสถานการณ์จริงมาถ่ายคือเราคิดว่าหนังของเขาทุกเรื่องน่าจะเป็น feel นั้นหมดเลยไปวะ คือแบบทำเหมือนเป็นหนังแต่ทุกอย่างมันคือสถานการณ์จริงอ่ะมันไม่ใช่แบบสารคดีด้วยอ่ะ หนังเขาเลยออกมาสมจริงหมดเลยไง แต่ก็สรุปการต่อสู้ระหว่างชินกับมาฟูยุก็ จบลงอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะ คือมาฟูยุก็แบบอารมณ์ว่าก็เด็กเนาะ <laughs> แล้วก็อาจจะแบบงงๆอะไรอย่างนี้อยู่กับ เขาก็แบบไม่ได้รู้ว่าแบบ ชิน แบบว่าแบบชินทำได้ไงอะไรอย่างนี้แล้วคือประเด็นคือ ชินเขาถือว่าเขาก็มีข้อได้เปรียบอะเนาะคือทั้งแบบอ่านอนาคตได้อ่านความคิดได้อีกเพราะฉะนั้นก็แบบจัดการได้อย่างรวดเร็วแต่กลายเป็นว่าแบบ คือเหมือนอารมณ์แบบ แหมแต่อายุ14 <laughs> ถึงจะบอกว่าเป็นเด็กแต่อายุ14มันก็แหมงอแงเหมือนกันนะ แต่เห็นนิสัยเขาแล้วแบบโอเคมันก็คงจะมีตรงนี้แหละมั้งที่เหมือนกับพี่ชายเขาเนี่ยดูแบบ อะไรดูแบบเหนื่อยๆเบื่อโลกอะไรประมาณนี้ แต่ดูท่าทางแล้วว่าน่าจะได้มาเป็นพวกเดียวกันนั่นแหละ <laughs> ยังคงไปเป็นแก๊งเดียวกันหมดเนี่ยอากิระด้วยยิ่งอากิระเขาก็แบบโอ้ชื่นชมคุณสากาโมโต้ต้องใช้ชื่อว่าทาโร่ไปก่อน แต่เหมือนคือทางคานางุริเนี่ยไม่รู้จักคุณสากาโมโต้นี่ยังพอเข้าใจเพราะว่าแบบบางทีแบบอ้วนขึ้นอาจจะจำไม่ได้แต่ประเด็นคืออย่างตอนคุณสากาโมโต้เจอชิชิบะเขาก็ยังจำได้ <laughs> เจอคนอื่นก็จำได้เพราะฉะนั้นอาจจะ เป็นแต่คุณสากาโมโต้เขาก็ไม่รู้จักคานางุริอ่ะ ก็แสดงว่า อาจจะแบบเป็นสมาชิกใหม่ที่เข้ามาตอนแบบคุณสากาโมโต้ไม่อยู่แล้ว แต่คือประเด็นมัน แบบดิบเถื่อน <laughs> ดิบเถื่อนแบบเพื่อคือมันแบบเหมือนเป็นพวกแบบผู้กำกับคลั่งแบบคลั่งไคล้การถ่ายหนังแล้วแบบคือแทนที่จะแบบทำเป็นหนังปกติมีคนแสดงมีอะไรแต่คือแบบ ใช้สถานการณ์จริงถ่ายทำเป็นหนังแล้วตัวเองก็แบบ สร้างสถานการณ์ให้คนต้องประสบเจอเหตุการณ์นั้นจริงๆแล้วคือแบบ คือตายก็ตายจริงไง <laughs> ไอคนที่ตกมาจากเครื่องบินนี่ไม่รู้สรุปมีรอดกี่คนเนี่ย แต่วิธีฆ่าเขา <laughs> คือสรุปไอ้ เขาเรียกว่าอะไรไอ้ที่แบบ นั่นแหละ ของผู้กำกับอะคือนั่นคืออาวุธของเขาแล้วกล้องถ่ายหนัง <laughs> ไม่ใช่อาวุธกล้องถ่ายหนังเขาน่าจะใช้แคมคอเดอร์อันนั้นอันเดียวแต่อันใหญ่เนี่ยปืน <laughs> คือฟันทีเดียวแบบหัวขาด ทุกคนเลย แต่เหมือนกระสุนเขาจะดูเยอะกว่าคนอื่นนะหรือว่าเขาก็เอามาจากผู้คุมสอบคนอื่นวะ แต่ผู้คุมสอบนี่ก็แบบก็เยอะกว่าที่คิดนะ แต่ไม่รู้เมื่อกี้ตอนท้ายแบบมีคนที่นั่งเรือมาเสียงผู้หญิงเนาะที่กระเป๋ามีพวงกุญแจคุณซาคาโมโต้ด้วย ไม่รู้เป็นใครแต่เขาไม่ได้อยู่บนเครื่องบินก็แสดงว่าไม่ใช่ผู้คุมสอบสิหรือจะมีแบบสอบรอบ3ต่ออีกเพราะอันนี้เขาบอกรอบ2 <laughs> รอบสองนี่คือแบบไม่ได้กำหนดนะก็คือแบบเอาตกเครื่องบินรอบสองก็ใครลงพื้นได้ก็โอเคผ่านจ้า แสดงว่าอาจจะแบบมีรอบสามหรือรอบสองของจริง ก็ไม่รู้ว่าใครอาจจะเป็นตัว เพื่อนคุณสคาโมโตะคนนั้นหรือเปล่าเนาะไม่แต่ประเด็นคือคุณสคาโมโตะไม่รู้สึก คุ้นมั่งเลยเหรอกับอากิระที่แบบคือผมเขาก็สีเดียวกันขนาดนั้นนะ <laughs> แบบมันก็ต้องแบบอย่างน้อยก็แบบมีความรู้สึกคลับคลายคลับคลาดูคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ชินก็แบบ ประทับใจ ด้วยความมุ่งมั่นของเขาด้วยนั่นแหละ ที่แบบฉันจะต้องจัดการให้ได้เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าพอเขาใช้พลังอนาคตมันเหมือนกับว่า skill อื่นๆของเขามันก็ดู power up ขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ย <laughs> แล้วจังหวะที่แบบไปเอาลูกกระสุนคืนจากไอ้คนนั้น <laughs> แต่มันก็ตลกที่ว่ามาฟูยุอยู่ๆก็แบบ อยู่ๆก็ตามติดชินซะงั้น สงสัยได้ตีกันตลอดทาง <laughs> ชินเหมือนแบบกลายเป็นพี่ชายคนใหม่ให้มาฟูยุ เหมือนเพื่อนแต่ก็เป็นพี่ชาย แต่จริงๆแล้วก็มันก็มีความรู้สึกว่าไอ้ตอน moment ตอนฆ่าคนอ่ะมันอาจจะยังไม่รู้สึกแต่พอ moment ที่แบบแบบเฉยๆเหนื่อยๆแล้วก็แบบคุยกับชินอะไรเงี้ยมันก็แบบเริ่มรู้สึกว่าแบบมันก็นิสัยแบบเด็กอ่ะ <laughs> เหมือนแบบอยากมีเพื่อน แล้วเครื่องบินมาตกอยู่ตรงนี้มันอยู่ใกล้ JCC เนี่ยเขาบอกว่าใกล้จะลงจอดอีก30นาทีมันก็นานอยู่นะ30นาที <laughs> ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้แบบมา landing กันอยู่ที่เกาะไหนไอ้พวกผู้คุมสอบที่มีร่มชูชีพก็ไม่รู้ไปลงตรงไหน สรุปแล้วกูจะต้องไปต่อยังไงเนี่ย <laughs> จะต้องไปถึง JCC หรือไปมีสอบรอบต่อไปยังไงต่อยังไงวะ สอบรอบต่อไปใครไปถึง JCC ใครไปถึง JCC ก่อนสอบผ่านจ้า เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะหรือสนับสนุนช่องในการนำคลิปต่อไปได้ทาง Super Thanks ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย